ท่านสาธุชนมัธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่15ตอนที่15นี้จะพูดกันถึงเรื่องสินและกำหนด10ข้อที่สาสำหรับสินและกำหนดสิข้อที่สนี่คือสินสินก็เหมือนกับกำหนด10กำหนด10ก็เหมือนกับสิน ไก็หมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงการมีสุเมชาจารย์แต่สําหรับสิ่งข้อนี้เป็นยังไงก็ขอเว้นไปก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ก็มาขอเตือนกันว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรกหรือว่าหนีบาปบาปคือความชั่วผลค,ความชั่วทําให้ตกนรกเป็นต้น การนี้บาปนี่ก็้ํำกันไว้ตามคำแนะนำเขาองค์สมเด็จพระทศพลคือบาปทั้งหมดเราหนีไม่ได้หนีแต่บาปหยาบหยาบแต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ตายจากชาตินี้แล้วจะเกิดชาติต่อๆไปแล้วก็ตายใหม่กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมด องสมเด็จพระรมสุคตทรงยืนยันการหนีดรกก็คือหนึ่งอย่าประมาทในชีวิตมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแล้วก็จงอย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตายอันนี้ไม่ถูกต้องท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาทีหลังเราตายไปก่อนเราต้งเยอะ ดังความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไวเสมอถ้าคิดอย่างนี้ก็จะสร้างแต่ความดีเมื่อสร้างแต่ความดสีสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุขในปัจจุบันเราสัมปรายภบความดีที่พึงปฏิบัติันดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจา้า พระธรรมแลพระอริยสงฆ์เป็นการเป็นป้องกระเป็นเป็นเกราะป้องกันตนไม่ลงอบายภูมิและต่อไปก็ทรงสินห้าหบริสุทธิ์ถ้ามีกำลังใจดีขึ้นก็ทรงกำหมดสิบให้บริสุทธิ์เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคำว่าต้องเกิดเป็นสันนรก เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติสานจะไม่มีกับท่านอีกบาปอกุศลต่างๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดจะไม่มีผลทำให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิในกวมหมายความว่าบาป,บาปตามท่านไม่ทันต่อไปการเกิดของพวกท่านทั้งหมดจะมีมนุษย์เทวดากับพรหม แ้ะต่อไปถ้ากำลังบารมีเข้มข้นก็จะถึงนิพพานในที่สุดตอนนี้ไปก็ขอมาพูดเรื่องสิงข้อที่สามสำหรับสิงข้อที่สามนี่กล่าวว่าการเมสุมิชาจาราเวรมณีซึ่งแปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นในการบริโภคกามคุณนอกเหนือจากสามีละพัญญาของบุคคลอื่น นอกเหนือจากสามีพัญญาของตอนเองนะเราจะไม่ไปยุ่งกับสามีหรือพัญญาเขาประคนอื่นเป็นอันขาดสำหรับสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านทำได้สิ่งก็ดีธรรมะก็ดีที่องค์สมเด็จปะชินาสีบรมศาสันดาสัมมาทัพุทธเจ้าทรงตรัสไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียว ทั้งศีลและธรรมถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปใั่นก็หมายความจะมีผลตะเริ่มปฏิบัติแต่แรกจิตใจเริ่มเป็นสุขว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใดข้อหนึ่งสำหรับข้อกาเมนิบรรดาแทนพุทธบริษัทถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิ จะว่าหนักก็ไม่หนักจะว่าเบาก็ไม่ได้แต่ความจริงยังตกนรกขั้นเบาเฉพาะข้อนี้นะถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปนตกนรกแค่สิมพีนรกเขาเรียกนรกตร้นยวไม่หนักนักถ้าได้ว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาเทพธทธบริษัท ถ้าไปยุ่งกับพัญญาและสามีคนอื่นมีโทษถึงประหารชีวิตถ้าบรรดาท่านนั้นหลายผู้รับฟังจะถามว่ากฎหมายที่ไหนมาอ้างกันมีโทษเป็นชู้สามีพัญญาเขาคนอื่นมีโทษประหารชีวิตเห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่าสุงรรมัง บางทีบางอมไนก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญายโยมพุทธบริษัทแต่ความจริงกฎหมายของวัดท่าสงไม่ปรับโทษเลยไม่ว่าใครทำละเมิดสิขาบทของศีลได้กบบโบสิบข้อใดข้อหนึ่งก็าตามวัดท่าสงนี้ไม่ปรับโทษใครทั้งหมดท่อไรเพราะไม่มีกฎหมายจะปรับมีแต่ธรรมะดะวินัย ที่นี้อาตมากล่าวว่ามีโทษถึงประหารชีวิตะเป็นกันมาแล้วก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดีหรือพัญยาก็ดีผู้เป็นเจ้าของสามีแระอพัญญาที่ท่านเข้าไปละเมิดเขามีความโกรธท่านผู้ละเมิดมีโทษถึงประหารชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับรายไม่ทน ท่าพูดตั้งกฎหมายของบ้านเมืองท่านเขียนว่าอย่างไงอาตมาไม่ทราบท่านผู้วิาพากษาท่านตัดสินว่าอย่างไงอรตมาก็ไม่ทราบแต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากบรรดาท่านผู้ธบริษัทถ้าหากว่าเราได้เระการที่สองถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้นเขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุข พอเจอสามีและพัญญาของเขาเมื่อไรจิตใจก็เริ่มไม่สบายใจถ้าเขาพูดเรื่องอย่างนี้ปรารกทเรื่องคนอื่นเราก็สะดุ้งไม่ได้ทั้งนี้เพร่อ,อไหรพรูเราเป็นคนผิดคิดชั่วแล้วก็ทำชั่วต้องพยายามเอาตัวออกห่างว้เสมอถ้าเยาว,ว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัท มื่อก็หนักไปมากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทภาษาพระถือว่าการร่วมรักในใด้านการม,มารมไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลยมีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมดสิ่งที่ท่านเห็นว่าดีคือร่างกายมันก็เต็ม,มไปด้วยความสุขโปรกโสกโรค แล้วในที่สุดรวบโฉมนมพันธุ์ที่ผ่องใส <c oughs> ก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน <c oughs> ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความต้องการที่ระวาดไว้แล้วก็สลายตัวดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการเอาข้อนี้ฉันใดร่างกายของคนก็ไม่กันทันลากเวลาลาก,การละสมัย ผูคนต้องการก็ไม่มี <c oughs> เราที่จะเกียรตดกายเสี่ยงชีวิตคิดว่าถ้าจะของเขายัางจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าจับได้ยอมตายท,ทั้งทั้งที่เขาจับไม่ได้เราก็หมดอะไรในร่างกายนั้นแล้ว <c oughs> ท่านี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใสที่ต้องการไว้ปรารถนาไว้มันเศร้าหมองลงไป แต่พูดตามภาษาพระในบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ขัดคอชาวบ้านเพราะว่าท่านน้ายเยื่อที่ยังมีความต้องการอยู่ยังเห็นว่าดีแต่คอยดีประเภทแบบปลอดภัยอย่าเสี่ยงอันตรายเกินไป <c oughs> เพราะสิ่งที่ได้มามีความมีระการสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไป ความอิ่มเอิบทางกายมันก็ไม่มีจะมีบ้างกับความอิ่มเอิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก <c oughs> ไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็เกิดการเบื่อหน่ายความจริงเรื่องการเสพกามารมณ์ในสามีและพัญญาเขาบอกคนอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุขมันจะเป็นสุขชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับได้ ถ,ถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรารู้จริยาที่เราทำเข้าเมื่อไรเมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราเองก็จะเป็นที่รังเกียจเขาบุคคลทั้งหลายไม่มีใครเขาปรารถนาอยากจะคบหาสมาคมด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ให้เป็นเพื่อนหน้บ,บ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครอยู่เสมอและสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักด์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึงนี่ว่ากันนั้นโทษการเมในชาติปัจจุบันสำหรับในชาติสัมปรายภพอันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีความสงสัยว่าการตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดอาตมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งตามคำยืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าว่าตายแล้วเกิดจริงนรกมีจริงเปรตอสุรกายมีจริงสัตว์ดระชานไม่ต้องพูดกันเ็งอยู่แล้ว เจอวันหรือพมโลกก็มีจริงราน,นิพายก็มีจริงถ้าอยากจะถามว่าที่พูดอย่างนี้พูดตามตำรายใช่ไหมก็ต้องขอยอมรับว่าพูดตามตำรายจริงและก็ได้บัปฏิบัติตามตำราแล้วแล้วก็เห็นจริงพบจริงตามตำรานั้น ก่อนจะได้อ่านตำราสม,มัยเป็นเด็กตายครั้งแรกก็สามารถจะไปนรกได้แบบสบายๆต้องการเห็นสวรรค์ต้องการเห็นพร,ระมโโลก,ก็เห็นได้ทั้งหมดคนที่ทำความดีเสวยผลความดีแบบไหนเห็นมาแล้วต,ตั้งแต่อายุสิปีเศษ acceso. คนที่ทำความชั่วตกน, <c oughs> นรกขุมไหนมีโทษมีทุกข์มีทมทโทษเป็นปราการใด มีทุกขเวทนาขนาดไหนเห็นมาแล้วตั้งแต่อายุสิบปีเศษยิ่งกล้ายืนยันตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเาธิและก็ในปัจจุบันนี้คนในประเทศไทยนับแสนเขาสามารถท่องเที่ยวบนแดนต่างๆได้และคนไทยที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งที่อย่าต่างประเทศ แม้แต่พม่าและจีนเขาก็สามารถไปกันได้คนไทยที่อดตัวว่านับถือพระพุทธศาสนาบางท่านยังจะสงสัยอยู่อีกก็แปลกใจเหมือนกันว่าทําไมจึงได้เป็นอย่างนั้นถ้าพูด้ว่าการปฏิบัติปฏิบัติอย่างนี้มีคนสงสัยถ้าคนธรรมดาสงสัยไม่เป็นไร คนผิดธรรมดาสงสัยว่าทำไมปฏิบัติกันแบบไหนไม่เห็นมีแบบฉบับที่ไหนเป็นการกระทำนอกเหนือพระพุทธศาสนาเคยได้ยินมาบ่อยรบรรดา่านพทธบริษัทก็ขอตอบเส้นในที่นี้เลยเพราะว่าเทปอันนี้จะยืนยันปเป็นการทรงตัวอยู่ไม่ลบละจะพูดกันดีว่าท่าทรงทุกวัน ื่อการปฏิบัติในพระพุทธศาสนานะั่นนะได้โปรดอย่างงมเฉพาะเข็มเล่มเดียวหรือจะมองูนูพจน์หนังสือจุดเดียวแต่ความจริงศึกษากันมาแล้วนะในหลักสูตรต้องทำโทก็มีสุขวิปัสสโกเตวิโชชราพิญโยปฏิสัมมิทัปปโตอย่างนี้ศึกษากันมาแล้ว แล้วทำไมไม่ลองทำบ้างการเรียนตำราทำกับข้าวแล้วทำขนมอ่านเฉพาะตำราแล้วก็ไม่เชื่อตำราให้ครบถ้วนชอบใจอย่างใดก็ทำก็อ่านเฉพาะอ,อย่างนั้นสิ่งนอกเหนือจากนั้นอ่านแล้วก็ทิ้งไปไม่สนใจและก็ไม่ลองปฏิบัติทั้งสี่ประการ แล้วท่านจะรู้กันได้ยังไงจะเห็นกันได้ยังไงร,รวมความว่าเป็นการอ่านหนังสือหลอกตัวเองเท่านั้นความจริงการปฏิบัติพะรู้ชาตินี้ชาตินาตายแล้วเกิดทาไมเกิดเป็นการปฏิบัติไม่ที่ไม่ยากใช้เวลาอย่างมากเพียงสามวันวันสามวันนี้เขาถือว่า ทื่อมากแล้วนะเจ็บแบว่าเลวมากก็เกรงใจใช้ศัพท์ว่าทื่อมากแล้วหาความคมไม่ได้แล้วแค่สามวันก็สามารถทำกันได้ในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนาสมัสมสมาสัมพุทธเจ้าดำรงองยู่สมัยนั้นคนนี้ไม่เคยพบองค์สมเด็จพระบรมครูเลยเพียงแค่ฟังเทศจบเดียวก็ได้กันเป็นแถว เพราะว่าทานอภัยถือขารับอย่าเข้าฌานหลับตาเพลินเกินไปมองอะไรมองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้รอบตัวเท่านี้ท่านย่าไม่สงสัยผลของการไปพุทปฏิบัติแบบวิชาสามและปิญญาหกมันเป็นของไม่ยากสำหรับคนดี แต่คนที่ไม่สามารถจะมีวิชานี้ได้แ่ก็สงสัยเหมือนกันรวมความว่าถ้าตายจากความเป็นมนุษย์เพราอโทษกาเมสุมิชาจารย์เขาก็ให้ไปขึ้นต้นนิ้วสนุกสนานดีมากเคยไปยืนชมไอ้เจ้าหนามนิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมาได้ท่านว่ายาว16องคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของไข่ พอไยืนดูใกล้ๆน้มงิ้วมันจะยาวกระโตก็อัตมาเองมันยาวมากที่แรกมันก็ลูกติดนิดเดียวพอมีคนตายขึ้นไปมันก็พุ่งพรวดทะลุหลังข้างล่างถ้าหลนลนมาถูกสนักหมานารกมันไม่ใช่หมาธรรมาดาตัวใหญ่มากกัดแล้วก็กินเนื้อขึ้นสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิกกัดกิน ตีหล่นลงมาหมากัดกินและถูนาริวานเอาหอกเสียบพุ่งขึ้นไปใหม่หมกระความมาโทษทันในชาติหน้าารแรงเหลือเกินอย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้มาว่ากันถึงคุณถ้าเราเว้นข้อาการเบสุเมชาจานี้ได้เรารักเฉพาะพัญญาและสามีของเรารักนั่นแกามารมนะ ร่วมรักมีความสุขได้กามารม์เฉพาะสามีและภรรยาของเราในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุขความสุขในบ้านจะเกิดขึ้นก็รวงความว่าต่างคนต่างไม่วางใจซึ่งกันและกันความรักความสามัคคีมันก็เกิดในบ้านจะเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุขการขัดคอกันและอื่นไม่หนักหนะัก ทะเลาะก,กันเรื่องการเงินกันทองประเดี๋ยก็เลิกได้ขัดคอก็ได้เหตุผลบางรายการเดี๋ยวก็เลิกได้แต่เถ้าขัดใจกัเรื่องชู้สาวนี่บรรดาต่พุทธบริษัทขัดใจกัเรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเสื้หลายรายมามองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจอหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุข การปรารถนาในความรักจะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกันถึงแม้ว่ายังงดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไรพ่อบ้านแม่บ้านก็ยังมีแต่การชุ่มชื่นนี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัดและถ้าบรรดาแทนพุทธบริษัทไปคบหาสมาคมกับคนอื่น ไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้เราไม่นอาใจสามีระพัญญาเป็นคนที่มีความรักสามีละพัญญาซื่อตรงกัซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็แปลว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตายกย่องสรรเสริญเพราะความ็นโยเป็นสุข จะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้ามสมาคมด้วยเพราะว่าใครๆเขารักคนนี้ไม่นอกใจสามีและพัญญาแต่คนใดที่นอกใจสามีและพัญญาถ้าฝ่ายชายไปบ้านใครเจ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ดีไม่ดีย่องไปเจ้าชู้กับเมียเขา เือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายเป็นก็มีเขาก็เกลียดถ้าฝ่ายสตรีเอาไปฝ่ายพัญญาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจว่าคนนี้แกไม่เลือกไปว่าใครเป็นใครดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีฉันข้าวก็ได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้นในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเราความสนิทสนมมันก็ไม่มี จะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบางหน้าเท่านั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจนี่ละบรรดาท่านบริษัทในเมื่อในเมื่อเขารังเกียจเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ความยากลําบากเมื่อเกิดขึ้นกับเราลนวนอกจากนี้บรรดาท่านบริษัททั้งหลายเราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข ถ้าเกิดใารแคลนจย่สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาถ้าปรารถนาการช่วยเหลือ,องเพื่อนบ้านด้วยกันก็ยากเหลือเกินไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากเกินไปนี่ว่ากันถึงความสุขและความทุกข์ในชาติปัจจุบันสำปรายพบสำหรับคนเว้นใจในการนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นสวรรค์นแน่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนที่จะทรงอารมณ์อย่างนี้ได้มีความรักเฉพาะในด้านการมารมณ์เฉพาะสามีรลอปัญญาเขาตนอื่นสินทุกข้อที่บอกวมาแล้วว่ามีธรรมะสิงอยู่ทั้งหมดการปฏิบัติสินไม่ใช่ขาดธรรมะธรรมะที่ต้องสิงใจในสิลข้อที่สาม ก็คือหนึ่งไม่ตาความรักสองกรุณาความสงสารสามสันโดษยินดีเฉพาะสามีและพัญญาของตนเท่านั้นยินดีในแดงกามารมนะเห็นคนสวยเห็นคนปฏิบัติดีนี่เขาไม่ห้ามจะชมคนอื่นได้แต่ชมเบาๆอย่าให้พ่อบ้านแม่บ้านได้ยินบ่อยเกินไป ประเดีย๋ยวกำลังใจจะตกชมใครก็ชมได้แต่จะลริมหันไม่ชมในบ้านถ้าทมผู้หญิงนอกบ้านก็พูดไปพูดมากระวกว่าถึงก็ไรก็ดีก็ยังสู้แม่บ้านเราไม่ได้แม่บ้านเราของเรามีความละเอียดอ่อดีกว่านี้มากถ้าท่านฝ่ายหญิงจะชมผชายนอกบ้านก็ปฏิบัติเช่นเดียวกันอย่างนี้มันก็มีความสุข เองของไม่อยากถ้ารู้จักเอาใจซึ่งกันและกันเรียกว่ามีศีลทุกขอ้อมีธรรมะควบข้อนี้ก็มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารและกสันโดษย,ยินดีเพราะสามีและภรญยาของตนเองเท่านั้นที่ว่ามีเมตตาความรักก็หมายความรักตัวเราด้วย รักสามีและพัญญาของเราด้วยแล้วรักจิตใจเขาผู้คนอื่นด้วยถ้าเราจะไปละมิดสามีและพัญญาเขาบูคนอื่นเราก็ต้องดูใจเราว่าคนอื่นมาทํากับเราอย่างนั้นเราชอบไหมก็ต้องตอบได้เลยว่าเราไม่ชอบในเมื่อเราไม่ชอบเขาก็ไม่ชอบเราก็รักเขาแล้วก็รักตัวเรา เราไม่อยากเสี่ยงให้มันเสียจนเกินไปแล้วก็รักสามีและพัญญาของเราด้วยคิดว่าถ้าเราไปทำอย่างนั้นสามีและพัญญาของเราที่อยู่ทางบ้านเธอมีความซื่อสัตย์สุจริตในเราถ้าเราไปทำแบบนั้นเข้าเธอจะช้ำใจขนาดไหนนี่เรียกว่ารักสามีและพัญญาต่อมาก็รักตัวเราเอง เมื่อเราเว้นอาการอย่างนั้นเรามีความเมตตายอย่างนั้นความเมตตาก็เข้ามาถึงเราเราก็ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายไม่ต้องเป็นบุคคลที่บุคคลทั้งหลายเขามานามว่าเป็นคนเลวสองกรุณาความสงสารอันดับแรกก็สงสารตัวเองว่าการมารมไม่ใช่ของอิ่มเหมือนอาหารไม่มีความจำเป็นนักบ้านของเราก็มี ได้สงสารสามีด้วยพัญญาว่าจะต้องช้ำใจแล้วไม่ทําตามนั้นสงสารเพื่อนบ้านและบุคคลที่เราจะกระทําว่าเขาต้องมาเสี่ยงถึงความเสียหายจากเราผู้เดียวพวกเราไปผู้กระทําในเมื่อการอย่างนี้มีขึ้นความชอกช้ำในใจก็ไม่มีด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่ายทั้งนี้ก็มาจาก ประโยชน์คือคุณสมบัติของสันโดษคือมีความยินดีเฉพาะสามีและพัญญานี่ดับบรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการประพฤติชั่วในข้อการมีมีโทษเป็นไปการใดการพูดมานนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาจำกัดจะพูดเอาละเอียดไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาโดยช่วยกันคิด ถ้าเราทำความดีของสาวกสาวก,กององสมเด็จปัรรมาสามิตรถ้าเราเว้นได้จะมีประโยชน์ขนาดไหนความสุขกายสุขใจจะมีทั้งเราและสามีพัญญาของเราด้วยและสามีและพัญญาขาองบุคคลอื่นด้วยบุตรทิดาขาองบุคคลอื่นด้วยบุตรทิดาของเราด้วยต่างคนต่างช่วยกันมีความสุขต่างคนต่างช่วยกันมีความชื่นใจ ้าปฏิบัติได้อย่างนี้บรรดาแต่พุทธบริษัทนั้นหลายความจริงก็ไม่เห็นจะมีอะไรยากสำเด็จพระผูมีพระภาคพระเด้สูงห้ามท่เลยเป็นเพียงแนะนำว่าอย่าทำนะมันจะผิดใจกันเท่านั้นผิดใจคนอื่นไม่เป็นไรหลบได้แต่ว่าผิดใจคนในบ้านทนี่บรรดาเต็มพุทธบริษัทัหลายอันตรายมันเยอะ ดีไม่ดีไม่ทราบว่ามีโตมาถึงตัวเรามาอไรก็มีหลายรายที่นิ้วมือขาดไปไร้ประโยชน์ในการใช้นิ้วมือทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของเดิมตัดนิ้วมือทิ้งไปเพราะว่าเจ้านิ้วมือจังไรแบบนั้นมันไปใช้ที่อื่นไม่ได้ใช้ที่บ้านกลัวความมาโทษทันประเพืนี้ใส้มาจากอะไรมาจากขายกวานสันโดด ยินดนีนอกบ้านใช้ไม่ได้ขาดเมตตาความรักขาดกุณาความสงสารฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงสิงข้อนี้ให้บริสุทธิ์ผุดพองก็ต้องเอารมณ์ธ,ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสมรัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักพัญญาสามีของเรารักคนอื่น กรุณาความสงสารสงสารตัวเราสงสารสาม,มีและพัญญาของเราสงสารคนอืน่นและกระสันโดดจำกัดความรักในประเภทนี้นเฉพาะพัญญาและสาม,มีของเราเท่านี้ระรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขหรรษาไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจในประการนี้จะไม่มีต่อไปและท่านนันหลายจะเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย เป็นที่เคารพเขาบป็คนทั่วไปอรรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีขอเลิกเท่านี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสิิ์พิพัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีเดรับบดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี